สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์วันนี้ก็มีเกมใหม่มาเสนอในวันที่ สิบสอง สิบสอง ที่เราสัญญากับ ทุกคนว่าเราจะปล่อย เกมทั้งหมด หก เกมเนาะเป็น PaperVerse นะครับทั้งหมด หก เกม เป็นเกมบนขนาด A สี่ เนาะ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเล่นเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถติดตามช่องไว้ ได้เลยนะครับฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนรูปเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวจะจัดการให้อีกทีนึง วันนี้เราต้องลงหกเกมเพราะงั้น ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคเกมนี้นะครับ เกมก็ง่ายๆครับ เราอุปกรณ์นะครับมีตัวเดิน นะครับใช้เลโก้นี่ เล็กๆนะครับ แล้วก็ ลูกเต๋านะครับ สองลูก แล้วก็เหมือนเดิมปากกานะครับใช้ทุกคลิป โอเค ขั้นแรกนะครับเรา ก่อนเริ่มเกมก็ setting เซตแรกก็คือเซตแค่ง่ายๆครับ เลือกที่เริ่มนะครับ โดยที่จะต้องเลือกที่เลขหนึ่งเท่านั้นนะครับโอเค เกมนี้นะครับ เราจะต้อง move นะครับไป ไปตามหน้าลูกเต๋า ที่ทอยได้นะครับไม่ใช่ไม่ตัวเลขไม่เกี่ยวนะฮะ <coughs> ให้ move ไปตามหน้าลูกเต๋าที่ทอยได้อย่างเช่น ทอยได้ อย่างนี้นะครับให้เลือกหนึ่งลูกนะครับไม่ไม่ใช่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องแปดนะครับให้เลือกหนึ่งลูกเพื่อจะเดินไปนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้ออกสองกับหกใช่ไหมก็เลือกสอง ก็เดินไปสองช่องหนึ่งสองนะครับ โดยที่การเดินนะครับ ห้ามห้ามซ้ำช่องที่ ที่เดินในตานั้นอย่างเช่นเราเลือกสองใช่ไหมครับเราก็ห้ามจะมา หนึ่งสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ สมมติว่าผมเลือกสองแล้วกันเอาง่ายๆก่อนนะครับเลือกสองหนึ่งสองนะครับ ก็ช่องที่เราเดินออกไปนะครับเราจะได้แต้มช่องนั้นไปเราจะวงไว้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะนี่วงไว้แล้วนะครับเราก็หรือใช้ขีดก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆโอเคนะครับ แล้วก็ทอยลูกเต๋าต่อ ชึบ โอเคมีหนึ่งกับ สามนะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้เห็นชัดขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราเลือกสามนะครับ ถ้าเราเลือกสามก็ เดินไปสามช่องนะครับคุณไม่สามารถเดินอย่างนี้ได้นะครับ หนึ่ง สอง สามไม่ได้ครับเพราะมันจะกลับมาซ้ำ ที่ช่อง เลขหกนะครับ เดินไม่ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะเก็บเลขหก ก็ต้องเดินไปที่ห้องหกโดยใช้ชื่อเลือกหนึ่งนะครับโอเคลืมบอกนะครับ จุดประสงค์ของการเล่นเกมนี้คือการเก็บแต้ม ทั้งหมดให้ได้นะครับ อย่างนี้เราก็จะได้สามแต้มมาใช่ไหม โดยที่ไม่ไม่กำหนดจำนวนครั้งที่เดินนะครับจะเดินกี่ครั้งก็ได้ กฎมีอยู่อย่างเดียวนะครับ เมื่อคุณ ทอยเต๋าเสร็จแล้วคุณไม่สามารถเดินซ้ำช่องได้ใช่ไหมครับ แต่ช่องที่อย่างนี้ช่องที่ช่องที่ ได้แต้มไปแล้วนะครับ สามารถเดินไปได้แต่แต่นะครับไม่สามารถยืนได้ สมมติว่า คุณอยู่อย่างนี้นะครับแล้วคุณจะเลือกหนึ่ง เพื่อมายืนช่องนี้ไม่ได้นะครับมันจะไม่ส่งผลตอนแรกๆนะครับแต่ว่า มันจะส่งผลตอนท้ายๆนะครับคุณต้องหาช่องที่จะยืนให้ได้ ทีนี้เพื่อให้ทุกคนสามารถเล่นได้แต้มกันเยอะๆเนาะเราก็เลยมีตัวช่วยให้ ตัวช่วยแรกนะครับ ตัวช่วยนี้นะครับตัวช่วยนี้เนาะ มุมขวา คุณสามารถก่อนสมมติว่าทอยลูกเต๋าเสร็จมันเดินไม่ได้นะครับ คุณสามารถวาร์ป ไปช่องไหนก็ได้แทนการเดิน หรือสมมติว่ามันเหลือช่องน้อยแล้วนะครับเราใช้วาร์ปปุ๊บ เราก็เลือกวาร์ปมาที่ช่องเพื่อที่จะเดินไปให้ได้ตามจำนวนที่กำหนด นะครับ ตัวช่วยที่เป็นบวกนะครับ ก็ง่ายๆทอยได้เท่าไหร่ก็บวกไปเท่านั้นอย่างเช่น คุณออกมาเป็นห้า กับสามแต่คุณอยากได้หกหรือสี่คุณก็ใช้บวกหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น คุณก็ใช้บวกหนึ่งแล้วก็เลือกลูกนี้ก็จะกลายเป็นหก หรือว่าเลือกบวกหนึ่งแล้วก็ใช้อันนี้ก็กลายเป็นสี่ใช้แล้วก็ค่าทิ้งใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายหยุดหรือห้ามผ่านอะไรเงี้ยนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือ สมมติเราทอยลูกเต๋าสองลูก และที่มันเต็มไปแล้วนะครับ คือเราไม่สามารถเดินหกโดยที่ไม่ซ้ำช่องเดิม ไม่ซ้ำช่องเดิมก็คือคุณไม่สามารถหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้ได้นะครับ คุณต้องไปเป็นเส้นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรอย่างนี้ได้ ช่องมันไม่ว่างให้คุณไปลงแล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้เดินหกตากี่แบบก็ตามคุณก็ใช้อันนี้ นะครับ เพื่อยกเลิกการทอยนั้นแล้วก็ ทอยใหม่นะครับ จบเกมนะครับก็มานับว่าเราเก็บไปได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับวิธีการผมว่าใช้ บนนี้ มีร้อยแต้มพอดีนะครับใครจะลองนับก็ได้นะมีบวกกันได้ร้อยพอดีนะครับ ให้นับแต้มที่เหลือนะครับแล้วเอาไปลบออกจากร้อยก็จะเป็นแต้มที่คุณได้ครับก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับเราจะแจกทีเดียวถึงหกเกมเลยก็คือวันที่ สิบสอง สิบสอง เดือน วันที่ สิบสอง เดือนธันวานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวไปทำเกมต่อไปกันเลยนะครับ